จังหวัดเชียงใหม่ดูเหมือนจะเป็นจังหวัดที่มีความเรียบง่ายนะครับแต่ว่าทุกอนูของพื้นที่ในจังหวัดแห่งนี้จะมีภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวซ่อนอยู่ครับขณะเดียวกันก็มีข้อมูลที่บ่งชี้ให้เห็นนะครับว่าที่นี่มีจำนวนประชากรแฝงอยู่ราว 1,200,000 คนในจำนวนนี้เป็นบุตรของแรงงานข้ามชาติถึง 24,000 คนครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ต้องปรับแนวทางการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ครับ ที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มีเด็กๆชนเผ่าจากหลายโรงเรียนมาขายของที่ประดิษฐ์ด้วยตัวเองให้กับนักท่องเที่ยว แตงโมลูกนี้ถูกแกะสลักด้วยฝีมือของเด็กชนเผ่าม้ง ส่วนนี้เป็นกระเป๋าที่เย็บด้วยมือของเด็กชนเผ่าลีซอ สายจิตอินล็อกฟองครูโรงเรียนบ้านปางไม้แดงคนนี้เป็นผู้ควบคุมเด็กๆมาขายของที่นี่ เธอบอกว่าเด็กๆจะผลิตชิ้นงานที่โรงเรียนในคาบว่างในวิชาชุมนุมและคาบการงานอาชีพซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเวลาเรียนมากนัก และหลังจากที่ผลิตชิ้นงานเสร็จแล้วก็จะส่งให้กับสหกรณ์โรงเรียนเป็นผู้ทำหน้าที่กระจายสินค้าไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้กำไรที่ได้จากการขายจะถูกแบ่งให้กับนักเรียนโดยที่ใครทำมากก็ได้เงินมาก
เราต้องส่งเสริมเรื่องการมีอาชีพให้เด็กเพราะว่าอย่างเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเยอะอะเนาะมันก็ช่วยเสริมให้เด็กได้บ้างค่ะ บางเด็กบางคนเขาก็ไม่สามารถที่ไปเรียนสายสามัญที่แบบว่ามันจะ ไปในระดับสูงๆได้อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรสภาพแวดล้อมหลายๆอย่าง
ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดตั้งภาคีเชียงใหม่เพื่อปฏิรูปการศึกษาซึ่งมีหลายหน่วยงานทั้งราชการท้องถิ่นและเอกชนเข้าร่วมในภาคีนี้โดยมีการตั้งเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนที่ต้องตอบสนองกับความต้องการของเด็กที่หลากหลายเชื้อชาติหลากหลายชนเผ่าในจังหวัดเชียงใหม่ด้วย แม้ว่าที่ผ่านมาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 จะได้พยายามจัดการศึกษาสร้างอาชีพให้กับนักเรียนแต่ปัญหาที่ครูและนักเรียนพบก็คือการถูกบีบรัดจากการประเมินจากส่วนกลางที่ไม่สอดรับกับสภาพความเป็นจริง
ขอให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้กำหนดเถอะครับว่า ให้มีการวัดในของวัด มาตรฐานเนี่ยของท้องถิ่นไม่ใช่เอาส่วนกลางมาวัดทุกวันนี้อาการประเมินของสมศเนี่ยผมว่าเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเพราะผมเป็นครูเก่ามาแล้วผมก็เป็นทั้งครูและเป็นทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมอยากจะฝากไว้ว่าหลักการประเมินต่างๆนะเลิกได้แล้วครับเอาข้อสอบจากเด็กสาธิตจุฬามาสอบที่ปลายดอยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดครับมันเป็นเรื่องที่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ว่าหลักสูตรท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
หากการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเกิดปัญหาด้านการวัดและประเมินผลจากส่วนกลางก็จะนับเป็นจังหวัดจัดการศึกษาตนเองจังหวัดที่2ต่อจากนครราชสีมาที่ประสบกับปัญหาเดียวกันด้วย TANPISIT LERDBAMRUNGCHAI นาวทีวีรายงาน